ฮะเป็นนี่ปวดท้องเหรอ ยายได้ สวยไหม ปาดไหม สี่ห้าดอกรวมกัน ไปเบนนี่พาเบนนี่มาเดินป่านะคะวันนี้เบนนี่มาลูกมา มาลูกมา ว้าย เบนนี่เดินป่าวันนี้ฮะ เอาหน้าปีเตอร์ยืนมองนะเบนนะ ปีบ เดินป่าปีบ ใส่ยืนเลย ใช่ไหมคะย่าหันมาหันมาอีกฝั่ง เออมันมันย้อนเสียงไหมป้าดหัวหัวใหญ่ๆ เป็นนี่ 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 เป็นนี่ครับเป็นนี่มาเดินป่าแล้วลูก <laughs> นั่งแล้ว <laughs> เป็นนี่นั่งแล้ว เป็นนี่บอกเอาฉันมาทำอะไรที่นี่
Los, gleich, komm, wir gehen, wir machen, wir setzen uns da oben hin, wir machen Pause, komm.
<laughs>
Benni, komm, auf die Bank. In die Sonne. Pause machen. Nein?
Ja, verstehen dich das?
Ja, der versteht mich schon.
มีเห็ดฟองน้ำยายหัวเบ้อเร่อเลย เฮ้ยยายเอ้ย นี่เห็ดฟองน้ำ ยาย ที่งามเลย ยายคือได้ขาเบ้อเร่อ อืม หันมาอีกฝั่งนี้ ปาด เมื่อกี้มันไม่ได้ใช่ไหมยายหัวนะ
อืมอันนี้มันมันอันนี้ยังแข็งอยู่
อืม นี่ยายดูดิโดโดขึ้น ฮะ บ่ ยายยาย ยายนางจุงหมากี้กี้ชัดฮอป ฮอปฮอปหัว หัวเฮีย ใครฮอปเนาะยายนางหรือหมา ยายนางหรือหมา
Benni, Benni, du musst dich an die Lang ziehen.
อุ้ย ยายนางซี่ลูก เฮ้ยฮอปฮอป ยายนางขึ้นแล้วโอ้มาวิว สวยมากยายเป็นนี่ขึ้นก่อน เออ จ้ะ อือฮึ เอาอะไรแล้วต่อเอาอันนั้นพี่ตัวไฟ <laughs> ไม่โดน
Nee, das machen wir, dann ist der nächste drauf.
อืม <laughs> Da, da kannst du nicht mehr, oder? Ja, เว้ย
Was?
<laughs> Ja, nicht so schnell atmen นะหายใจห้ามแรง <laughs> ห้ามหายใจแรง
Jetzt einmal.
ดู ดู
Nee, Benny.
อ่ะเป็นนี่ตกใจเรียกเป็นนี
Wo ist mein Kaffee?
่ บัวแล้ว
Ja, hier ist er.
นายเฮียยาย เออเพราะว่าก็ต้องไปไปรับโยนัส
Oh,
ต้องไปรับโยนัส เป็นนี่ เป็นนี่ เป็นนี่น้ำหนักลดวันเนี้ย ฮะหัวกี้ ฮัลโหล เห็น